เอาละค่ะเรากลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษนะคะคุณระยะก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีซึ่งตอนนี้ก็มีพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าใจดีสู้มะเร็งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะก็เล่าไปถึงความเป็นมาละในการเป็นนักจัดรายการว่าความเป็นมาเป็นยังไงแล้วในจุดที่เอ่อเริ่มที่จะเป็นที่ยอมรับนี่คือเริ่มตรงไหนคะการเป็นนักจัดรายการ
หลังจาก ที่ไปจัด วันเสาร์
ค่ะ
ก็จัดได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนก็ล่มไปอีกก็เลิกไป
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
พอดีตอนนั้นก็เข้าไปทำงานเป็นเป็นผู้จัดการฝ่าย ประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็น ควบคุมฝ่ายผลิตของบริษัท อี เอ็ม ไอ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทแผ่นเสียงใหญ่ จากอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
ก็ พอดีก็มีสถานีเปิดใหม่คือสทรเก้าสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ ผู้รับสัมปทานคลื่นเนี่ย เขาก็มาซื้อแผ่นเสียง
ค่ะ
แล้วก็ก็บอกเออเนี่ยมีสถานีเปิดใหม่เนี่ยมีเวลาครึ่งชั่วโมงตอนทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ค่ะ
จะไปทำไหมซึ่งตอนนั้นเปิดใหม่เสียงก็ยังไม่ดีเลยเสียงมันก็ยังเหมือน เอ เอ็ม มันซูซูซาซามันไม่ค่อยดีอยู่ช่วงทดลอง
อืม ค่ะ
ก็บอกเออเมื่อขายถูกๆก็ก็ไปทำดูแล้วก็ เป็นการโปรโมทแผ่นเสียงของบริษัทไปด้วย
คือทางบริษัทซื้อเวลาหรือว่าทางพี่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อพี่ซื้อเวลาเองเลย
เราซื้อเองแต่โปรโมทแผ่นเสียงบริษัท
โอ้โห
คือตอนนั้นทำงานให้บริษัทนี่เรียกว่าทุ่มเทเต็มร้อย
ค่ะ
ทำงานเรียกว่าจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีหยุดโดยไม่มีการเบิกโอที
อืม
และทำทุกอย่างทุ่มเทเต็มที่
ค่ะ
ก็พอมีเวลาเออก็ดีเหมือนกันนะไปทำแล้วก็เอาเพลงของบริษัทไปเปิดอย่างน้อยอันหนึ่งก็คือไม่ต้องซื้อแผ่นเสียง
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นการโปรโมทแผ่นเสียงบริษัทไปด้วยแต่แต่
ค่ะ
จ่ายค่าเวลาเอง
ค่ะ
แล้วก็หวังว่า มันคงจะหาสปอนเซอร์ได้
ค่ะ
ก็ไปทำก็เหมือนเดิมฮะก็ พูดก็งกงกเงินเงินก็งะงะงะล่มแล้วล่มอีก
แต่ว่าจากที่ทำมานี่คือใจรักยังใจรักอยู่
อันนี้จัดทุกวันแล้วนะจัดทุกวันแล้วนะ
จากทุกวันแล้ว
ทีนี้ด้วยความที่มันจัดทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆปรับปรุง
ฝึกฝนฝึกปลือไป
โอ้โหแต่ว่ากว่าจะเข้าที่หรือว่าพูดแบบไม่ติดขัดได้เนี่ยเกือบปีนะ
ค่ะ อืม
เกือบปี
ค่ะ
ซึ่งมันทบทวนโอ้โหเรานี่อย่างที่บอกเขาไม่รู้รอดมาจัดรายการได้ยังไง
ค่ะ
คือไม่มีทักษะการจัดรายการเลยอะว่าอย่างนั้น ทีนี้ไปทำช่วงแรกนี่ก็คือ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ค่าเวลาคือ สี่พัน บาท
อืม
เรารับเงินเดือนจากบริษัทเนี่ย ห้าพัน
โอ้โห
เอา สี่พัน มาจ่ายหรืออีกพันพันหนึ่งก็ไว้ใช้จ่ายแต่หวังว่าเราจะหาสปอนเซอร์ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
มันจัดไปหลายเดือนก็หาสปอนเซอร์ไม่สักทีคือไปหาที่ไหนก็ไม่มีใครเอา
ค่ะ
ฮะก็ สปอนเซอร์ ที่ไปหานี่ก็มีเรื่องสนุกมากคือถ้าถ้ามาเขียนเป็นหนังสือก็เป็นเรื่องสนุกมากๆเลยเป็นเรื่องความเซ่อซ่าของเราในการหาสปอนเซอร์
ค่ะ
แต่ราย หลังสุดก่อนที่เราจะได้สปอนเซอร์จริงๆเนี่ย คือตอนนั้นนี่หลังจากหามาแล้ว ทุกที่ บริษัทโฆษณาที่ไหนเปิดหนังสือพิมพ์เปิด Yellow Pages เจอเมื่อไหร่ก็โหรถเมล์ไปเลยลุยเข้าไป
ค่ะ
แต่เขาก็ปฏิเสธหมดทุกที่
อืม
จนอันสุดท้ายแต่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะ
ค่ะ
ก็ เข้าไปหาเขา บอกว่าเนี่ยผมมาหาสปอนเซอร์ ทางผู้จัดการเขาบอกว่า รายการคุณชื่ออะไรคือตอนนั้นจัดเป็นสากลนะ
ค่ะ
รายการคุณชื่ออะไรเราบอกว่าชื่อ Music Train ก็ไม่รู้จักเลย
อืม
แล้วคุณชื่ออะไรล่ะคนจัดเวลาจัดอะหมอก็ชื่อระยะ ไม่รู้ไม่ได้ยินเลยไม่ดังเลยนี่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับแล้วไม่ทราบว่าจะมีสปอนเซอร์ให้ผมไหมล่ะครับ เขาบอกโอ้ยไม่มีหรอก นะถ้าจะเอาก็มีอย่างเดียวคือขายเวลาให้เรา เพราะเวลาสวยคือทุ่มถึงทุ่มครึ่ง
อืม ค่ะ
ขายเวลาให้เรา เราก็เอ๊ะถ้าผมขายเวลาแล้วผมจะได้จัดไหม เขาบอกว่าไม่สิคุณก็รับค่าเวลาไป เราก็เอาคนของเราไปจัด
ก็คือเหมือนกินหัวคิวอย่างเงี้ยเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
เราบอกโอ้ คงไม่เอาละครับเพราะว่านี่ผมก็จัดมาพักใหญ่แล้วผมก็อยากทำถ้าถ้าไม่ขายเวลาก็ไม่มี
ค่ะ
เราก็ผิดหวังกลับไป จัดต่อไปอีกสองสามเดือนก็หาสปอนเซอร์ไม่ได้จนไม่ไหวละ ไม่ไหวละก็ไปหาโบรกเกอร์ คือในหน้าหาโฆษณา
ค่ะ
ก็บอกเฮ้ยมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไปก็เราก็นั่งรถเขาไป ตอนนั้นคือเราโหรถเมล์ไงก็นั่งรถเขาไปก็
ค่ะ
อ้าวก็พากลับไปที่บริษัทเดิม
อืม <laughs> บริษัทเดิมอีก
ไป นะไปถึงแล้วเขานั่งพอผู้จัดการออกมาเห็นก็
เจอคนเดิมอีก
เขาก็เขาก็จุ๊บปาก ก็ส่ายหน้าบอกคุณอีกแล้วเหรอ คุณอีกแล้วเหรอเราก็ ก็ทำหน้าไม่ถูกก็ก้มหน้า ก็เออ เขาก็ไม่พูดอะไรก็หายไปสักพักหนึ่ง ก็เอาเอกสารออกมาให้เซ็น
ค่ะ
คือให้สปอนเซอร์หลัก
อืมตกลงเขาให้
ฮะเราก็ดูอุ้ย ผมไม่เอาได้ไหมครับ ผมไม่เอาก็บอกเอาไม่เอาได้ไงอ่ะ คุณมาขอสปอนเซอร์ แล้วผมก็ให้คุณแล้วพอให้แล้วคุณไม่เอา มันยังไงล่ะนี่เอกสารทั้งหมด approve ออกมาหมดแล้ว
ค่ะ
คุณต้องเอานะโอ้ยไม่เอาครับผมพูดไม่ได้
ทำไมอะคะ
ทางทางโบรกเกอร์ที่พาไปเอ้า คุณให้ผมพามานะผมพามาแล้วคุณไม่เอาเนี่ยผมก็เสียที่
ค่ะ
ไม่ได้นะคุณต้องเอานะ เราก็ไม่รู้ไงจำใจต้องเซ็นต้องเอา โฆษณาอะไรรู้ไหมครับ
โฆษณาอะไรคะ
โกเต็ก
อ๋อ
สี่สิบปีก่อนใครกล้าพูดคำว่าโกเต็ก
ค่ะเป็นคือเป็นชื่อยี่ห้อด้วย
ก็สมัยนั้นคือผ้าอนามัยก็ต้องโกเต็กอย่างเดียวเลย
เขาจะเรียกโกเต็กหมดเลย
ใช่
อืม
แล้วก็อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยแม้แต่ผู้หญิง ก็ยังพูดคำว่าโกเต็กไม่เต็มปากเลยใช่
ยังไม่ไม่กล้าพูดเลยอะค่ะ
นี่เราต้องมาโฆษณาออกวิทยุอ่ะ คิดดูที่สปอนเซอร์ตัวแรกของเรานี่มันโหดร้ายขนาดไหนถ้าไม่นับฮาร่านะ
ค่ะ และสรุปว่า
ต้องรับ
ก็ต้องรับนะคะ
แล้วทำยังไงรู้ไหม
ทำไงคะ
เขาเอาสปอตมา
ค่ะ
เวลาพูดโฆษณาเนี่ยพูด เอเอซ่าเซรีเนอร์ได้ใช้โกเต็ก แล้วก็เปิดสปอต
<laughs> รัวๆเลยนะ
คือพูดอย่างเร็วเลย ก็จัดไปนี่รู้สึกเดือนเดียวมั้งสปอนเซอร์
ค่ะ
พอหมดสัญญาบอกผมไม่เอาแล้วนะครับผมไม่เอาแล้วเลิกไม่ไหว นั่นแหละที่มา
อืม
แต่ก็มันก็ผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าทำไปทำมาคือใจก็รักมากขึ้นมากขึ้น
คือส่วนหนึ่งเราเป็นคนชอบฟังเพลง
ค่ะ
อย่างตอนตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมเนี่ย พ่อส่งเงินมาให้ไม่พอใช้ก็เปลี่ยนเกษียณแล้วแต่ก็ยังพยายามเม้มพยายามหาตังค์ ไปวาดการ์ตูนมั่งทำนู่นทำนี่มั่งแล้วก็
อืม
เก็บเงินถ้าได้ครบแปดสิบบาทเมื่อไหร่ก็วิ่งไปซื้อแผ่นเสียง
ค่ะ
คือสมัยนั้นลองเพลงเนี่ยอัลบั้มหนึ่งก็แปดสิบบาท
ค่ะ
ได้เงินครบแปดสิบเมื่อไหร่คือซื้อแผ่นเสียงมาฟัง
อืม
และเวลาฟังนี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก
ค่ะ
ต้องเอาเฮดโฟนครอบเออเพลงนี้กลองมันตียังไงกีตาร์มันเล่นยังไง
ฟังรายละเอียดเลยนะคะ
ฟังละเอียดหมดเลยนะเนื้อเพลงมันร้องว่าไงอะไรอย่างเงี้ยฟังละเอียดคือเราเป็นคนชอบอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ที่เรามาจัดรายการเนี่ย เราก็จะค่อนข้างจะได้เปรียบในแง่ของ รายละเอียดของเพลงในเรื่องของข้อมูล
ค่ะ
ทางข่าวสารที่เราอ่าน Billboard Cashbox ทุกสัปดาห์
ค่ะ
มันก็ทำให้รายการค่อนข้างจะแน่น ถึงแม้จะมีครึ่งชั่วโมง
คน คนฟังก็จะได้สาระความรู้ในแง่มุมของเพลง
ค่อยๆขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งจำได้เลยว่าจริงๆในระยะ เจ็ดแปด เดือนแรกที่ทำเนี่ย มันก็ขลุกขลักขลุกขลักแบบที่เราเป็นนั่นแหละแต่ก็จำได้มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็จะโทรมาประจำบอกว่าเขาชอบฟังรายการนี้เขาบอกรายการนี้ดีนะแบบมีข้อมูลมีสาระดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้จักเขาหรอก เขาเหมือนกับเป็นกำลังใจให้เราตลอดโทรมาตลอดเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนหลังมาทราบทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ ที่ Pacific Corporation
อ๋อ ค่ะ ก็ทำให้เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเป็นนักจัดรายการนี้เองที่ทำให้เกิดค่ายเพลงขึ้นใช่ไหมคะ
เอ่อมันก็มีส่วนคือว่าเรา จริงๆที่การเกิดค่ายเพลงเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการจัดรายการหรอกมันเกิดจากการที่ เราไปทำงานอยู่ที่บริษัท อี เอ็ม ไอ ซึ่งเป็นบริษัทแผ่นเสียง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเราต้องทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องเขียนข่าวต้องถ่ายรูปทำอะไรต่ออะไรแล้วก็ ต้องไปอัดเสียงเป็นโปรดิวเซอร์คุมงานผลิตของบริษัท แล้วก็เป็นคนคิด คิดโปรเจกต์ต่างๆว่าเออ เราจะทำเพลงชุดนี้ทำเพลงนี้นี่อะไรการตลาดแล้วก็คิด
ค่ะ
ทีนี้พอเราออกจาก อี เอ็ม ไอ เนี่ย มันก็มีความรู้สึกว่า เออ เราน่าจะใช้ประสบการณ์ความรู้ที่เรามี
อืม
มาทำตรงนี้ นะขั้นแรกคือมันคิดว่าเออ เราสามารถทำอะไรที่มัน แปลกๆไปจากที่เป็นอยู่นี้ไหม อย่างเช่นสมัยนั้นเนี่ย เพลงไทยจะไม่มี ดนตรีประเภทที่เป็น เป็นแจ๊สเป็นบอสโนวาเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็ทำชลาดเฟื่องอารมณ์ขึ้นมาซึ่งเป็น
อ๋อ
เป็นเพลงที่ฟังดูแปลกหูมากเพราะว่าเพลงไทยสมัยนั้นมันไม่มี
ซึ่งถือว่าล้ำสมัยมากเลยในยุคนั้น
มาก มากจนกระทั่งพินาศเลย
<laughs> คนยังไม่ทันนะคะ
คือตอนที่เราทำเนี่ย เราก็คิดว่าคือเรา ล้ำยุคเราทันสมัย
ค่ะ
อัดเสียงเสร็จนี่เรา เราภูมิใจมากเลย
ปลาบปลื้มมาก
โอ้ยเราคิดว่าเรานี่คือแพลเนียผู้นำเราคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้ พอเพลงเสร็จเราก็เอาไปให้คุณทวีพงษ์มณีนินฟังพอรู้จักไหมครับ
ค่ะ ผู้นักแต่งเพลงลูกกรุง
เป็นนักแต่งเพลงที่ตอนนั้นสมัยนั้นคือถือว่า
โด่งดัง
ชื่อดังที่สุด
ค่ะ
นะเพลงน้ำตาล่วงหลังพวงมาลัยขาดเธอแล้วฉันขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกอะไรพวกนี้
อ่า ค่ะ
เขาดังมาก แต่เรารู้จักสนิทกัน
ค่ะ
ก็เอาเพลงไปให้เขาฟังบอกนี่คุณทวีพงษ์มาฟังที่นี่เพลงผมนี่สุดยอดเลย เขาก็นั่งฟัง พอฟังจบเสร็จเขาบอกโอ้ยคุณระยะ แต่คุณทำเพลงแบบนี้อีกห้าปีค่อยขาย
อืม
เราก็บอกเฮ้ยคุณนี่แบบเป็นพวก ไดโนเสาร์เต่าล้านปี เป็นประเภทไม่พัฒนา
ค่ะ
คือเราสนิทกันมาพูดอย่างนี้ไม่โกรธกันนะครับก็ก็ไม่ไม่เชื่อผมก็ตามใจเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จริงๆปรากฏว่าชุดนี้ออกไปพินาศเลย
อืม
ส่ง ออกไปขายงวดแรก เป็นคาสเซ็ต ห้าพันม้วน
ค่ะ
ครบสามเดือนตีกลับมาสี่พันกว่า ขายไปแค่สองร้อยกว่าม้วน
โอ้โห
พินาศเลย
เสียกำลังใจไหมคะ
ก็เป็นนะฮะเพราะว่ามันมันมันเจ๊งก็ขาดทุนสิครับมันก็แย่เพราะเราก็ไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วเพลงของชลัดเนี่ยกว่าจะเป็นที่ยอมรับของคนฟังเนี่ยผมว่าหกปีให้หลังอ่ะ
แสดงว่าเราล้ำหน้าไปประมาณห้าหกปีเลยนะคะ
มากไป มากไป
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แล้วก็มาคิดว่าเออทำไมเพลงเพลงไทยเนี่ยไม่มีวัยรุ่นร้องเพลงเลย
อืม
เราก็เลยทำสาวๆขึ้นมา
ยุคนั้นจะมีแต่เพลงแนวผู้ใหญ่ซะเยอะ
ใช่ใช่ เพราะวัยรุ่นอายุสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ไม่มี
ค่ะ
เราก็ทำสาวๆขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเจ้าแหม่มก็อายุแค่สิบสี่
อืม ค่ะ
แอมสิบห้า
แอมสิบห้า
ปุ้มสิบหก
โอ้โห
นั่นเด็กมาก
วัยรุ่นแบบเด็กๆเลยอะค่ะ
ชุดแรกชื่อรักปักใจก็พินาศตามเคย
จริงเหรอคะอ๋อชุดแรกนี่คือ
ขาดทุนขายไม่ได้เลย
อ๋อเหรอคะ
นะขายไม่ได้เพราะว่า เราก็เอ๊ะทำไมมันนึงขายไม่ได้ เราว่าเพลงมันก็ฟังดีนะ
ค่ะ
แต่ก็มา พิจารณาดูแล้วเป็นเพราะว่า เพลงและดนตรีมันผู้ใหญ่ไปหน่อย
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องปรับดนตรี
ก็ปรับเป็นชุดสอง
เพลงให้เข้ากับวัยของของน้องๆสิบสี่สิบห้า
ก็คือ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
อืมนี่แหละแค่คำว่าก๊อกก๊อกก๊อกก็รู้แล้วเนี่ยวัยรุ่นแน่
ก็ ครับดนตรีก็โจ๊ะโจ๊ะขึ้นสนุกขึ้นอะไรอย่างนี้รักคือฝันไปอะไรอย่างนี้
ๆอืม ค่ะนี่เป็นเรียกว่าเป็นจุดที่ทำให้เกิดรถไฟดนตรีแล้วก็โด่งดังขึ้นมาเลยนะสาวๆเนี่ยทุกคน
ก็จากตรงนั้น
จะนึกถึงตรงนั้นเลยจริงๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะ
ใช่
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
คิดแล้วไม่ทำ จำไว้เลยว่าไม่มีวันสำเร็จ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
มาตะโกนให้ดัง เชียร์กันสุดแรง ไม่ใช่หงส์หรือผีแดง เราบอลไทย คอแตกเรื่องเล็ก บอลแพ้เรื่องใหญ่ คอแห้งไม่เป็นไร ใจยังร้อง
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ
ร้อนจังเลยอ่ะ หิวน้ำ โอ้ยเมื่อยอ่ะ อยากได้กระเป๋าอะค่ะ
โดยด่วนครับ เธอต้องการอะไรคุณเธอสั่งได้ครับผมครับผม เธอต้องการอะไรคุณเธอสั่งได้ครับ
เปลี่ยนผู้ชายที่ตามสั่ง เพราะหุ่นสวย
กาแฟเนเจอร์กิฟต์ คอนเฟิร์ม
เธอคือสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งมีชีวิตเล็กๆเล็กๆแต่มีประโยชน์เหลือหลายทำให้วันนี้ฉันยิ้มได้
บีทาเก้นมีประโยชน์
มีส่วนช่วยในการขับถ่าย
ได้อยู่กับสิ่งดีๆแค่นี้ก็สุขใจ
อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ทุกวันนี้ พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง โลกหมุนเร็วขึ้น แต่พลังงานกลับไม่พอกับความต้องการ อนาคตมาหาเราเร็วขึ้น แต่เรากลับไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องวางแผนและแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบให้กับอนาคตลูกหลานของเรา
อังกอห้าร้อยอังกอห้าร้อยละอังกอห้าร้อย
อ้าว
อังกอ
บักจ้อย เจ้าสิไปไสล่ะ
โอ้โหก็กำลังจะไปซื้อบักเสี่ยวห้าร้อยนะสิเฮ้ยไม่ใช่อังกอห้าร้อยยากำจัดแมลงชนิดใหม่ล่าสุดของฟาร์มอโกร
เฮ้ย เจ้าฟังภาษาข่อยฮู้เรื่องบ่นี่
รู้รู้ไปหมดนั่นแหละรู้ว่ากำลังจะไปซื้ออังกอห้าร้อย
อ๋อเฮาก็ไปซื้ออันก่อห้าร้อยคือกัน
อังกอห้าร้อยของฟาร์มอโกร
แมนอันก่อห้าร้อยของฟ้ามาโกร
อังกอห้าร้อยของฟาร์มอโกร
แม่นแล้วอันก่อห้าร้อยของฟ้ามาโกร
ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจในคุณภาพ
หากพี่กลับมาซื้อฝากบังนะบังนะพี่นะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่เพราะน้องตัวใหญ่ เพราะเพื่อนข้างบ้านเขาบอกวางขายทั่วไทยฟ้าใสฮีโร่ซองใหญ่ ขนาดจุใจหอมดี
มาแล้ว ใหม่ล่าสุด กาแฟฟ้าใสฮีโร่ซองโตใหญ่กว่าเดิม คุ้มกว่าเดิม ขนาดใหม่ ยี่สิบสอง กรัม มีส่วนประกอบถึง แปด อย่าง ให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น หอมมันขึ้น อร่อยขึ้น และที่สำคัญ ลดน้ำหนักได้เร็วยิ่งขึ้น ผอมลงอย่างปลอดภัย ด้วยส่วนผสมของกาแฟ ถั่วขาว แอลกลูตามีน แอลคาร์นิทีน วิตามิน เกลือแร่ ฟ้าใสฮีโร่ใหม่ ชนิดซอง หาซื้อง่าย เพียงซองละ แปด บาท ตามร้านค้าทั่วไป พิสูจน์ความเข้มข้นกลมกล่อมด้วยตัวคุณเอง แล้วเรื่องน้ำหนักจะเป็นเรื่องเบาๆของคุณ
ใช้แล้วสวยใช้แล้วรวยต้องใช้ด้วยสวีท เอส พี สวีท เอส พี สินค้าดีของฟาร์มอโกร ปัญหาหมดหมดปัญหาเพราะสวีท เอส พี มาช่วยแก้ปัญหาในสวนยางพาราไม่ว่าจะเป็นโรคเส้นดำโรคยางไหลหน้ายางเน่าหน้ายางตายนึ่งทาแล้วเปลือกนิ่มกรีดก็ง่ายน้ำยางออกดีหน้ายางสวยต้องใช้ด้วยสวีท เอส พี สวีท เอส พี สินค้าดีของฟาร์มอโกร ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
ค่ะเรากลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงของเติมใจให้กันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะเราสัมภาษณ์พิเศษคุณระยะนะคะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงค่ายรถไฟดนตรีพูดถึงสาวๆแต่ว่าถ้านับถึงยุคนู้นถึงปัจจุบันเนี่ยยาวนานมากเลยค่ายนี้สามสิบ
สามสิบสามปี
สามสิบสามปีแล้วต้องมีเคล็ดลับมีหลักการอะไรดีๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหลักการอะไรก็คือ สิ่งที่สำคัญคือว่าการที่เรา มาทำค่ายเพลงทำเพลงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ยึดตัวธุรกิจมาเป็นอันดับแรก
อืม
เราเราทำเพราะเรารักเราชอบเราอยากทำในการที่หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาทำตรงนี้เนี่ยเมื่อเราไม่ได้ตั้งเป้าทางด้านธุรกิจมากเนี่ยมันก็คือ เราก็ทำอย่างเต็มที่ไม่เน้นปริมาณ
ค่ะ
คือพยายามทำให้มันดีอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะในตลอดช่วงสามสิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
เน้นคุณภาพอืม
เราไม่เคยออกอัลบั้ม เกินสิบชุดหรือก็ไม่เคยเกินสิบชุดในหนึ่งปี
ค่ะ
คือเดือนกว่าๆสองเดือนออกชุดหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็คือแต่ละชุดต้องมีความพิถีพิถัน
เราไม่เคย ไม่เคยที่จะไปกำหนดว่าปีนี้ เราจะออกอัลบั้มกี่ชุด และไม่เคยบอกว่าอัลบั้มของศิลปินคนนี้ต้องทำให้เสร็จภายในสี่เดือนห้าเดือนนะอะไรไม่มี
ไม่มีแบบ deadline ขีดเส้นตาย
ไม่มี ทำจนกว่าจะพอใจ ถ้าไม่พอใจก็รื้ออยู่นั่นแหละ
ค่ะ อืม
ผมว่านี่ส่วนหนึ่งก็คือเราทำงานอย่าง
ค่ะ
ประณีตทำเต็มที่เต็มฝีมือ ซึ่ง งานที่เราทำออกมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีทุกชุดหรอก นะฮะแต่ว่าเพียงแต่ทำดีที่สุดเท่าที่เราสามารถเท่าที่องค์ประกอบของการทำงานมันมันอำนวยให้
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ เพลงของเราที่ออกไปเนี่ยมันจะไม่แย่ถึงขนาดฟังแล้วต้องโยนทิ้งถังขยะอะไรอย่างนั้น นึกออกไหมฮะ
คือฟังแล้วเนี่ยเราจะยอมรับได้ว่ามันมีคุณภาพอยู่ในชิ้นงานเหล่านั้น
คือคือเราประณีต
ค่ะ
เราไม่ได้เน้นปริมาณ
ค่ะ
นะฮะ ตรงนี้คือเป็นหลักสำคัญนะอันถัดมาก็คือว่า เราค่อนข้างโชคดี ที่ได้มีคนเก่งๆเดินเดินเข้ามาหาเรามาทำงานกับเรา
อืมค่ะ
นะแล้วก็โชคดีที่มันมีจังหวะโอกาสที่ดีที่ ประสบความสำเร็จเป็นช่วงๆตรงนี้ฮะผมว่าส่วนนี้ก็ทำให้เราสามารถมาได้เรื่อยๆ
อืม ค่ะ ในส่วนของลูกทุ่งเพื่อชีวิตเนี่ยนะคะรถไฟดนตรีก็สร้างศิลปินเข้ามาประดับในวงการอยู่มากมายพอสมควรนะ
คือแนวนี้ถ้ามาชัดเจนจริงๆเราเริ่มจากเดวิดอินที
ค่ะดังมากแจ้งเกิดสวยงามมาก
ครับ ตั้งใจมาหลอกฝรั่งบนหลังควายนะครับอันนั้นคือคือเหมือนกับเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานที่ ค่อนข้างชัดเจนของความเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มีเบอร์ต่างๆเรื่อยมาเลยทีเดียว
คือการทำงานของเราเนี่ย เราไม่ได้ไปดูกระแสในตลาด
ค่ะ
เราทำงานทุกชิ้นนี่เราจะดูว่าคนที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ย ถนัดอะไรมากกว่า
แล้วเราก็ให้เขาได้ทำถนัดในทางของเขา
แบบที่เขาถนัดคือไม่ใช่ทำตามกระแสไม่ใช่ทำแบบที่เราต้องการแต่เราทำตามความสามารถที่เขามี
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ฮะแต่เราคิดว่าทำให้ตัวศิลปินสามารถที่จะ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ได้เต็มที่
ค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่านะคะหลายคนที่ชื่นชอบกับบทเพลงในสังกัดของรถไฟดนตรีเนี่ยก็จะได้ติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะฟังข่าวแล้วก็จากนั้นเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะคราวนี้เราจะเข้าสู่เรื่องราวของ Pocket Book หนังสือเล่มนี้กันบ้างซึ่งจะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรวัตถุประสงค์และก็เนื้อหาจะเป็นแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน